ครับ
มันอย่างเข้าบ้านแต่นู้นอยู่นอกโน่ บอยตัวหรือไม่
โอเคโอเคโอเค จะจบเลย ใช่ครับ
ครับ อยู่ใต้ได้ใช่ไหม
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยมาแล้ว
อีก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  อีก
เอาเลยไหมพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบ้านปกติ เข้าบ้านปกติ
ไม่เข้าบ้าน
หลังจากที่เราติดต่อล่อซื้อยาไอซ์จาก นาย นิรุต อำดวงหรือสน ภายในซอยสามสกุล ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา วันนี้ภายใต้การนำของร้อยตำรวจเอกพิชเยศชูเมือง หัวหน้าชุดตะวัน วันนี้ได้ทำการให้สายลับติดต่อล่อซื้อยาไอซ์จาก นายนิรุตอำดวงหรือว่าบังสนภายในซอยสามสกุล ซึ่งเมื่อกี้เราสามารถ
มาแล้วมาแล้ว
ติดต่อ ล่อซื้อยาได้ตอนนี้กำลังเข้าจับกุม เร็ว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  เดี๋ยวนี้บนัว วิ่งเข้าไปเลย
ทางนี้เข้าได้ปะ
เข้าได้ไหม วิ่งไปเลย เอาไปไป สนน้อง อ่ะ
ตำรวจนะน้องนะ
ตำรวจนะหืม อย่างไรบ้างที่บ้าน ใครอยู่ในบ้านบ้างใครอยู่ในบ้านบ้าง
มีมาแล้ว
มีมาโอเค อ่ะหยุด เมื่อกี้เอาอะไรไปส่ง เมื่อกี้อะไรไปส่งเมื่อกี้อะไรไปส่งเมื่อกี้อะไรไปส่ง อย่าอย่าเลยน้องเอาให้ดี เอาให้ดีน้องเอาให้ดีก่อนเอาให้ดีเอาให้ดีให้ชัดเอาให้ชัด
ไอ้กับ
ไอ้เต่าเลยน้อง
สามสิบครับ
สามสิบสามสิบจีอือฮึ ห้องกลางอยู่ไหนห้องกลางอยู่ไหนห้องกลางอยู่ไหน อ่ะ
เรื่องความจริงนะ เออ
โอเคไหม
เสียมือ
อืม
ครับ
อืม ชัดเจนไหม
ครับผม
อ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่
นะ
ใส่อะไรไปเดี๋ยวไปตรง
ใส่เลยไป
ใส่อะไรไป
ใส่กล่องนมอืม โอเคไหม
มามาไม่มีนะ
ฮะเอาจัดนะ
ครับ
เลือกเลยไปต่อ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีอะไรพี่
เอาจากไหนเอาจากไหนน้องไอ้นี่
ก็ก็ข้างนอกกับไปเจ๊
ราคาเท่าไหร่
ไม่แน่ใจมา
อ้าวเดี๋ยวเราเราขายเอง
ไม่ไม่ครับก็เดี๋ยวผมออกมาเองแต่ว่าผมไม่ได้ดูราคา
เราออกมาเท่าไหร่อ่ะ
เอาแล้วเราคนนั้นเองนี่
เออ
สามสิบมันอยู่ประมาณ
ไม่เอาเราออกมาโล
เข้าบ้านใครไปเข้าบ้านยัง
มาไม่กับผมออกมาเกะน้ำที่ถามเดี๋ยวเขาสั่ง
ใช่เราออกมาที่โลไหม
ไม่ครับ
เอาจะขึ้นเข้าเลยใครใครเข้าเลยไหม
ผมก็ไปคือไปซื้อ
เอาจะขึ้นค่าในบ้านก่อนเนาะอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวภาพผีตัวก่อนนะนี่นะ
ยังอะไรเลยถึง
ยังเท่าไหร่มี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 น้องมีมี เอาให้ดีเอาให้ดีมีมีมี
มีอะไร
มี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 อ่า
ปองแรกเดี๋ยวปองแรก ปองนี้ไหม
มันมีไหม
อ่ะเปิดตู้ไป
ใช่ใช่นี่ไหม
ไปเปิดตู้
อะไรเลยเปิดตู้ดิเนาะ
เปิดตู้น้อง
มามาแก
เออเร็วอย่าช้าเร็วอย่าช้าเร็วแคบแคบอย่าช้าอย่าช้าน้องอย่าช้า โอเคแคบแคบแคบเข้าไป แคบเข้าไปก่อนแคบเข้าไปก่อนเอกเอกโดดพื้นที่เอกเข้าไปก่อนน้อง นะ
ไม่อยู่ในน้อง ของอยู่ในนะของอยู่ในน้อง
มา มา
อยู่ไหนเลยอยู่ไหนเลย
มา
ผมยังตัดเดี๋ยวผมออกมาข้างนอก
มามา อย่าเดี๋ยวฮอกพี่อย่าฮอกอย่าฮอกไม่เอา เราออกจากบ้าน
ไม่เอา
เปลี่ยนอย่าออกจากบ้านเดี๋ยว เราออกจากบ้านเปลี่ยนอยู่ มีแต่อะไรน้องที่เหลือมีแต่อะไรบอกพี่ก่อนน้องไว้จัด โอเคไหมสนน้องน้อง มันมีพฤติกรรมเรา เนาะ
นี่นี่อยู่ในน้อง
พฤติกรรมเรา
ของอยู่
มา
ของอยู่ในน้อง
ข้างบนนี่
เออตรงไหนน้อง
ไม่ฉี่อะไรที่น้อง
เอาให้ชัดเอาให้ชัด
ฉี่
เตาไหลเตาไหลเอามาเอาลงมาลงมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ทั้งหมดนี่ยังอยู่เท่าไหร่
ยังเตาไหล
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ปลื้มไม่ปลื้มไม่ปลื้มใจเย็นอ่ะ
ไหน
ยี่สิบจี
ถึ
ถึงอันนี้ก็อันนี้คือของเด็กเดียว
อ่ะเดี๋ยวออกให้ปุกออกเลยพี่พี่จุกออก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับยกเข้าได้ ในตรงไหนของอยู่ไหนน้องตีเหลือตีอะไร มันคือตัวนี้เหรอ
ไหนอยู่ไหนน้อง
เดี๋ยว
เออเลยดิ
นี่เหรอบนนี้เหรอ
ไม่
เอาพี่จุกขึ้นหน่อยระวังอีก
เย็นเย็นใจเย็นเย็น
เดี๋ยวตำรวจหยิบ
อยู่ตรงนี้เท่าไรน้องเหลือเท่าไรน้องเหลือเท่าไรกี่จีเหลือกี่จียี่สิบนะ
เซ่อะไรไป
จัดนะ
มันเป็นกองป่องป่องที่
กองป๋อง อันนี้ อันนี้
เฮ้ยอันนั้นแหละ
นี่คืออะไรน้อง
โกก
นี่อะไรนี่
กองเก่าหนำเสีย เป็นกลองเหรอ
ลองใช้กล่องอะไรน้อง
กล้องด
นี่อะไร
กล่องอะไรน้อง
ตาชัง
อันตาชังอ๋อ
ถือวางวาง
ถือถือไว้ก่อน
อันนี้ตาชังใช่ไหมน้อง
เอาซองเอาซอง
ซองซองผู้กองซอง
เนี่ยเนี่ยอะไร
นี่อะไรน้อง
ำนั่นแหละ
อ๋ออยู่ในนี่เหรอน้อง
ถือถือ
จัดนะผู้กองถือไว้ก่อน
อยู่ในนี่ใช่ไหม
ยังได้ไหม มีได้ไหมน้อง
ไม่มีอะไรพี่
มีได้ไหมน้อง อ่ะเดี๋ยว อยู่ตรงนี้เท่าไรน้องหรือเท่าไรน้องหรือเท่าไรกินยี่สิบยี่สิบนะ
ใส่อะไรไว้
จัดนะ
นั่นเป็นกล้องของ
กองของ อันนี้ อันนี้
เฮ้ยอันนั้นแหละ โกก
นี่อะไรนี่
กองเขาหนำเสีย เป็นกลองเหรอ
ลองใช้กล่องอะไรน้อง
กล้องด
นี่อะไร
อ่ะเอ๊ะอ่ะผู้ใช้ตอนที่น้อง
ใจฟังงานดิ
ใช้จุดจุดพับยาตอนที่อ่า
เขาเรียกอะไรคือ
หลังจากที่เรา สามารถติดต่อล่อซื้อยาไอซ์จากนาย
เออ
นิรุตอำดวงหรือบางสนได้ จำนวน สามสิบ กรัม ตอนนี้ สามารถจับกุมตัวได้ที่บ้านพัก ตอนนี้กำลังนำตรวจค้นภายในบ้านพักพบยาไอซ์จำนวน ยี่สิบ กรัม ซุกซ่อนอยู่บน บนคือ ประตู ติดกับหลังคาบริเวณชั้นสองของบ้านที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นบ้านพักของบางสนเอง อ่ะบางสนมีอะไร อีพูดบ้างเลยน้อง
ำไม่มีเตียง
มีเลยไหม มีเลยไหมน้องมีเลยไหม
มีระเบียงกับ
อ๋อจัด
มีระเบียง
นะเราอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่คนอยู่ที่คน
รถมากับ
อยู่บ้านเขาก็เลยเองอ่ะหนองสาวไหม
เขาอยู่บ้านเขาเนี่ย
อยู่บ้านเขาไม่แล้วเหรออืม อ่ะ
ไม่เดี๋ยวถึง มองมด
มีอะไรเดี๋ยวนะคุยตรงๆคุยจริงๆคุยคุยละเอียดที่เป็นจริงกับผู้กองทั้งหมดนะโอเคไหมน้องนะไม่ปีเรื่องบอกเองนะโอเคไหมเออ วันนี้หลังจากที่เรา ติดต่อล่อซื้อยาไอซ์จาก นายนิรุตอำดวงได้พร้อมของยาไอซ์สามสิบกรัม จากนั้นได้สามารถจับกุมตัวได้ที่บ้านพักเข้าตรวจค้นบ้านพักพบยาไอซ์เพิ่มอีกจำนวนยี่สิบกรัมรวมของกลางในคดีทั้งหมด ห้าสิบกรัมตอนนี้กำลังนำตัวไปสอบสวนขยายผลต่อที่ชุดตะวันหาดใหญ่
อะไรผมเลย
ไม่รู้เดี๋ยวมันไปรับไปที่นู่นเลย